พร้อมแล้ว อิเล็กทรอนิกส์ พร้อมนะครับกับ พิธีเปิด
ไล่ไปทีละแผนกที่
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะมีพิธีเปิดในช่วงศักยภาพนะครับของวิทยาลัยเรานะครับเป็นการประชาสัมพันธ์อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับเราถือว่าออกทั้งสื่อหลายช่องนะครับก็ นะครับหลังจากมีพิธีมอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น
กับผมนายธีรพลประทิน
หน้าจอขึ้นทีละ
ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการนิทรรศการการ ผล 2564 ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงการศึกษา 2564 และบรรยายพิเศษแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ
คณะครูคณะกรรมการดำเนินงานหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานที่ 1 คุณลักษณะของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษาอันพึงประสงค์ด้านความรู้ด้านทักษะและการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และงานวิจัย นวัตกรรมเพื่อให้การเรียนการสอนสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้สิ่งที่ดีและสอดรับกับนโยบายปฏิรูปการศึกษา ในระบบการ
รางวัลทั้งรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในระดับอาชีวศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับแล้วก็ ตอนนี้ท่านคุณครูจรายุทธถึงทางแผนกวิชาการโรงแรมนะครับขอบคุณยังไงนะครับเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน
อสจครูผู้ควบคุม
รางวัลที่ได้รับในเหรียญเงินนะครับ ระดับภาคตะวันออกนะครับ
ทำหลายหน้าที่
รับใบประกาศ นักศึกษาจากแผนกช่างกลโรงงาน ไม่ธรรมดาครับเด็กนักศึกษาวิทยาลัยเราก็มีโอกาสในการร่วมดำเนินการแข่งขันร่วมกับนักศึกษาแผนกช่างยนต์มีช่างกลช่างยนต์นะครับร่วมกันในการสร้างสำเร็จนะครับ จึงได้ไปต่อใน
ค่ะปิดทองหลังพระนะคะ
อันนี้สิแบบนักศึกษานะครับนายเฉลิมศิลป์ทองม้วน
จบแล้วใช่ไหม
อวส2เลยครับนักศึกษา 2564 นะครับขอบพระคุณทุกท่านร่วมพิธีเปิดแล้วก็มอบ
เต้นขาตรงนี้หัวหน้า
อีเล็กเป็น
สี่ครับจบสี่ แล้วเดี๋ยวต่อตัวสองไหมนี่ต่อนะ
เครื่องอัดอาหารเม็ด โอ้ไก่เป็นลำลำแล้วอัดเม็ดแล้วก็หวานแล้วคันนี้
ทีนี้ ในกระบวนการสอบนะครับฝ่ายบริหารคงไม่ได้อยู่ของการสอบนะครับเมื่อวานไปดูแผนกคอมพิวเตอร์ก็ทำได้ดีนะครับเขา
ก็คือเอาลำข้าวเข้าไปแล้ว
present แล้วก็ให้เด็กนี่ ตอบคำถามเรื่องอะไรอย่างเข้มข้นนิดหน่อยเพราะว่าจะต้องไปดูที่แผนกอื่นแต่กระบวนการสอบนะครับคุณครูซึ่งเป็นกรรมการ นะครับ เอาลูกคู่อะไรวะ
ได้ครับเดี๋ยวโดยใช่ครับ อ๋อไม่ครับไอ้ที่เป็นฟองมันเป็นเพียงแค่ ถ้ามันของมันเลยอันนี้เป็นของ
ตอนนี้
โอ้ของเยอรมัน
ตัว เอามาใช้สอนเนี่ยดีนะนี่แหละครับ ครับ ว่า สมมุติว่าลองอยากอะไรล่ะ อะไรนะที่มันใช้ไฟมากๆนี่ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ไฟมากๆมันจะเป็นไฟแบบ AC ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเราซื้อมาแล้วเอามาประกอบเอา
ใช่ครับ แล้วก็มีต่อสายบ้าง
ครับโอเค อันนี้คืออะไร
ข้างล่าง
ต้องติดเครื่องก่อน
ข้างล่างตัวนี้คือตัวแหวก
ใช่
แล้วตัวข้างบน
ขับเคลื่อนไอ้ตัวนี้คือตัว
เครื่องเสียงติดรถยนต์
เป็นสื่อการเรียน
เสียบอะไรนี่
ไม่ได้ต่อ
กันกับวิทยุก็ได้
เอาบลูทูธ
เครื่องเสียงติดรถยนต์สุดยอดเลยนี่ของหนาของเจ้านี่ปึ๊บปึ๊บเลยลองอยากฟังคุณภาพ
หัวใจ อาจารย์
เอาละว่า น้ำตาย้อยย่อยคือบ่
คงสามารถถอดเปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับมารับคมได้ครับมันมีสองใบสองแบบคือใบ
โอเค ถ้าจะขายจะขายเท่าไหร่เนี่ย
เป็นของใหม่หมดเลยใช่ไหม
เอาถ้าสนใจจะขาย ยกแรงเลยยกร่อง
ได้ เครื่องแหวกร่องน้ำครับ
ถ้าใครแก่เสือไหม โควิดไลน์ปวดโดนปวดสีลูกกินข้าวแซ่บสีช่วงนี้
เครื่องอะไรนะคะ
เครื่องแหวกร่องน้ำ
เครื่องแหวก ร่องน้ำอ๋อ หว่านข้าวเสร็จแล้วไปแหวกร่องน้ำ เพื่อ
อันนี้ทำขึ้นมาเพื่อใช้ทำอะไรนะคะ
แหวกร่องน้ำ
แหวกร่องน้ำ แหวกร่องน้ำยังไงที่พายให้ถูก
ให้ร่องน้ำผ่านเข้าไปในนาใช่ไหมคะ
ให้มันทั่ว
อ๋อเอาลองทำให้ดู มีน้ำมันไหมคะลูก โอ๊ย เออแล้วมันจะแบบ อ๋อมันต้องใช้กันยิน เดี๋ยว
เอาวิดีโอให้ดูหน่อยเอาวิดีโอให้หนูทางใช้งานมาให้ดูหน่อย
ต่อสายไฟ สายเส้นนี้ต่อกันเลย
ปะโถ เปิดให้ฟัง
เวลาไปปิกนิก
เปิดให้ฟังหน่อย
เอาไปไว้สวนพอดี
แม่ คุณยินมาหลังว่าเปิดเพลงให้ฟัง
กำลัง
อ๋อตั้งอยู่ตรงนี้เหรออ๋อเชื่อมบลูทูธ ขอซื้อ
เท่าไหร่นี่ลูก
ได้แล้วหัวล้านกันนี่แหละ
โอ้เยี่ยมเอาไว้เป็นสื่อการเรียนให้เด็กอย่างนั้น
เครื่องสับอเนกประสงค์ครับ ขอรับอี
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
ขอ ความละเอียดอยู่ในรูปภาพครับเดี๋ยวรับชมคลิปผมครับ
สาธิตเลย สาธิตเลยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมัน
มันใช้ได้สองอย่างบอกไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าก็ได้
ความละเอียดที่มัน ได้เลย พอแล้วลูก พอแล้วล่ะ เอาดูความละเอียดว่าไอ้ที่เป็นแข็งๆนี่มันตัดได้ละเอียดมากแต่ที่เป็นอ่อนๆ
กับเวลาเราเอาเข้าเนี่ยมันไม่มีตัวล็อก ต้องทำตัวล็อกอันนี้มันกว้างไป
ใช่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 น่าจะประมาณนั้นอันนี้เรา
นะครับก็คือกระบวนการสอบนะครับการนำเสนอให้แผนกเป็นผู้ควบคุมคุณภาพเมื่อวานไปดูของ
เอาเครื่องของเราออกมาวางตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเล่โอเล่
ถังนี้มาใช้
ใช้ถังมาใช้ ง่ายๆ ไปเท่าไหร่ต้นทุน เปิดเลย อ๋อลองกดลงไป
ค่อยกดลงไป
นี่มันก็จะใช้เวลาเร็วกว่าไอ้ช่างยนต์อยู่นะช่างยนต์มันปั่น
ครับ ครับ โอเคโอเคแล้วล่ะโป๊ ทำยังไง อ๋อ อ่ะสาธิตเลย
นะคะ
เครื่องสไลด์กล้วยฉาบแบบโบราณ
อยู่
โอเคโอเคนะ
โมไปขายให้ร้านกล้วยฉาบได้เอ้ยกล้วยทอด
เน็ตค่ะแล้วก็เอามาพัฒนาอีก
จากเน็ตคือจากเน็ตนี่เขามีเครื่องตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ความสะดวกสบายของ
ใช่อยู่แล้วทำไมถึงคิดอยากทำเครื่องนี้ ไม่คุณพ่อคุณแม่
ประกอบอาชีพทางด้านนี้ไหม
ไม่ได้มีอาชีพขายพวกนี้ใช่ไหมคะ
หมดไปเท่าไหร่นี่เครื่องนี้
โอ้ย
3,000
ถ้านั้นถ้าทอดกล้วยนะมันจะเละเนาะ
กล้วยมัน
เออ
สุกเกินไป
ใช่ใช่มันเละนะอ๋อ
พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานผ่านใส่เข้าไปเลยบ้านนี้อะไรก็เบิดแหละพลังงานแสงอาทิตย์แข็งเราทำยังไง
จะใช้การ
วัดได้ว่าตรงไหนตรงนี้เป็นหนังมือคนตรงไหนเป็นโลหะ ตัวไหนที่มันจะแยกให้เรา
แล้วก็เดิน
ทีนี้ อ๋อมันก็จะมีจังหวะของมันตามหลุมใช่ไหม
มันจะมีรู รู
พอล้อหมุนไปปุ๊บตัวนี้ก็จะมีรูของมันจะตรง
เว้นช่วง
อ๋อ เดี๋ยวช่วงห่างก็จะห่าง แสดงว่าชุดนี้นี่กี่แถวนี่4แถวหรือเปล่า4แถว ต้องได้สร้างก้าว มันต้อง
เกียร์ลงไปเกียร์ลงไป
เราอยู่ที่พื้นหญ้าก็ได้
อ๋อเหรอ พี่
หลายรอบไปหลายรอบ
มันดูด โอ้ใช้แผ่นแม่เหล็กเอาลงหญ้าให้คุณดูที่ไหน
ปวดหญ้า
คุณแล้วก็เกษตรเล็กก็มีหยาเนาะ ร้อนวะ ดูดบางนี่ไปเที่ยวบางอื่น
ก้อนหยาก้อนหยาก้อนหยา
ครับ นี้ก็ พวกนี้เก็บเสร็จอย่างพวกนี้มันเอาธรรมดา
อ๋อ
ใช้แรงดูดมันนั่น
นึกว่าเล่นกล
ขึ้นมาแบบอย่างนี้ครับ
โอ้นึกว่าเล่นกล
เดี๋ยวผู้เขาบ้างนะ
เดี๋ยวมันจะเก็บ
นั้นมันเป็นหินหยาบ
อ๋อ
ลองสาธิตที่ลูก
ท่านนี้ก็ได้
เป็นลุกขึ้นเลยตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหม
ครับ
แบตเตอรี่กี่โวลต์นี่
มันต่ำเกินไป
นั่นแหละ โอเคแล้วล่ะอ่ะโอเคแล้วทีนี้ยังไง
ไอรอนแมน ไอรอนแมนเลย ไอ้รถแค่นั้นมากมากมากเลย
เออ อ๋อ
แล้วก็ช่วยพยุงค่ะ ให้ผ่อนแรงมากขึ้นจากปกติมันหนักก็
เอาไปลองใช้เนี่ย
ทดลองยังค่ะยังไม่ทดลองเอาเพราะว่า ช่วงนี้มันน่าจะเป็นหน้าฝนค่ะเพราะว่า
ถอนมันสำปะหลังเครื่องถอน
มันยกขึ้นได้ยังไงนี่คีบเหรอหรือยังไง
แดงไม่ใช่แม่แดง
ใช้ ใช่ไหมช่วยผ่อนแรงหลักการใช่ไหม ทดสอบหรือยังเนี่ย
ยินบอก
ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ตกคุย
ตกคุยเลยครับ ทีนี้มันแข็ง แล้วมัน ทีนี้
ไปแล้วลาก่อนมา
มันต้องเพิ่มเติมคือบอร์ดนะครับ ที่มันจะมาควบคุมมันพวก Arduino พวกอะไร
โอเคโอเค
อันนี้ส่วนก่อนคือเราต่อยอดต่อ
ครับโอเคแล้วล่ะแสดงว่าที่เป็นไฮไลท์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นการใช้ตัว 3D ตัวนี้เนาะสมมติว่าเราใส่ตัวนึงที่เป็นทรงกระบอกเข้าไปแล้วมันก็จะไล่เหมือนแซะผิวอะไรใช่ไหม
ไม่คือมันละลาย
โปรแกรมอะไรหรือไม่
PRBL Control ครับใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมครับ
ใช้คอมพิวเตอร์ในมีโค้ดของโปรแกรมไหมทำยังไงทำได้อยู่ตัวนี้ให้มันได้เฉยๆแต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยยังทำไม่ได้ เอาโอเคนะครับ คือทำเป็นมินิ CNC ขึ้นมา
แล้วคน
ยังไม่ได้แกะครับตอนนี้คือเดินตาม
แนวเส้น
โปรแกรมทำขึ้นมาได้ เพื่อที่จะกัดอย่างที่ผมว่าเป็นตัวงอ ตัวงอตัวงอตัวงอ
ก็จะมีรูปสายพานของมันอยู่แล้ว จะผ่านอุโมงค์ความร้อนเป็นระบบอัตโนมัติเหมือน มีแผ่นพลาสติกแล้วก็พุ่งเข้าไป แต่นี่ยังเดิมๆอยู่ว่าครับ
ใช้มือควบคุมแกน
ขึ้นใช่ไหม
ไม่ครับต้องปิดครับ
ไม่ค่ะดูในนี้ค่ะ ผ่านตรงนี้ค่ะ
แค่จับงาน
ต้องคุณ reset ก่อนค่ะ
โอเค ปีไหน
ปวสแล้ว
ปี 3 ปวสได้
นะครับ โอเคแล้วล่ะเราก็จะโปรแกรมมันก็จะไปตามพวกนี้เนาะ เนี่ยคือชุดของคำสั่งใช่ไหมหัวหน้าพี่ชัยปวชในระดับนี้พอปวสก็ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับของวิชาการเขียนโปรแกรมตัวนี้แหละนะครับ อ่ะ
1 2 3 ยิ้มสั้นไหม
เอาแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยจะได้ balance แบ่งมาฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
Internet of Things ตัวนี้เนี่ยพอตอนไปโหลดแอปมาเนี่ยโหลดยังไงเนี่ยเปิดให้ลองดูสิ เอาสมาร์ทโฟนมาเลยอ๋อ
หน้าเปล่า
หน้าเปล่าแล้วทำยังไงต่อ
เป็นหน้าเปล่า
ตรงนี้อ่ะโอเคทีนี้ พอเราจะ
สร้างงานแล้วเขียนโปรแกรมกำหนด
ทีนี้ up ขึ้นมาอีกในเรื่องของการเขียนไมโครคอนโทรลเลอร์ทีนี้นะ
ใช่ครับ มีอยู่3 คน
พอเขียนตัวนั้นปุ๊บ อ่ะถ่ายรูปทีนี้นะ
พัสดุอัจฉริยะ มาสักเพลงนึงก็แล้วกันนะคะ present เลยลูก
เรียนคณะกรรมการนะคะและชื่อเรื่องการศึกษาพฤติกรรมการทำบัญชีมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ซึ่งการจัดทำบัญชีในแต่ละฐานะทางการเงินของตนและครอบครัวได้ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลยางตลาดตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัด ค่ะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ1นะคะเพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมการทำบัญชีที่เหมาะสมของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลยางตลาด 2 สดเทศบาลยางตลาด 2 เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลยางตลาดและนำ ค่ะกลุ่มตัวอย่างนะคะมี10ร้านค้าค่ะและนำ
นะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
เหรอ ค่ะมันจึงคัดมา10 ล้านเนี่ยนะครูดูว่าบางทีเขาเกี่ยวกับการขายเขาให้ความร่วมมือดีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้พอเรายื่นแบบสอบถามเขาเนี่ยเขา
เดี๋ยวคุณครูท่านจะสอบท่านจะควบคุมคุณภาพเอง ฝ่ายบริหารนี่มาตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจ อันที่สองนะครับ ก็ชื่นชมแผนกบัญชีนะครับ ทีนี้ผมมองอย่างนี้ท่านหัวหน้า ทีนี้สมมุติว่าถ้าแผนกลืมอย่างผมนี่ก็ลืมเหมือนกันเรียนโทรมาแล้วก็ เกกนกคุณครูเกกนกหรือยุทธนานั่นแหละนะครับ ถ้าเรามีเด็กมีไฟล์ที่เป็น
ไม่ใช่เอาตัวตนชื่อคุณครูลงไป ไปเอาออกนะคะ ไปเอาออกนะ โอเค
โอเคเยี่ยมแล้วล่ะโอเคบันทึกภาพบันทึกภาพมา ยิ้มหน่อยก็ได้นะ ก็เตรียมประตูทางเข้ารับไปตรง
พอดีสอนหนึ่งไปตรวจสุขภาพ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคร่าวๆได้ ทีนี้ถ่ายครั้งเดียวจบเลยชุดนั้นคืออิเล็กทรอนิกส์ โอ้ย
ในการออกแบบวงจรนะครับ ผมก็จะตัดวงจรระหว่าง U error แล้ว MOSFET ก็จะช็อตครับ
ตรงไหน ใช้อะไร solenoid หรืออะไร ตัวเซ็นเซอร์มันนี่ใช้ระบบอะไร อ๋อทำไมไม่เปิดอ่ะ
เด็กทวีครับเด็กทวี
อ๋อเหมือนตัวที่อยู่ในรีโมท
เนาะ ใช่มันใกล้เซ็นเซอร์มันต้องไกลสิลูกสมมติว่าลูกนั่งทำงานเนาะนั่งทำงานปุ๊บขยะอยู่ด้านข้าง ก็เปิดเอาเองรวดแล้วนะ
ลองปรับระยะนะลูก
ปรับระยะนะคะปรับระยะ
ดีแล้วหน้าเขาจะสอนให้ต่อไปนะ
สัญญาณไฟ จราจร
ยังไง
ไม่ธรรมดาได้นี่อีโก้คาร์ทั้งนั้นเลย
ทีนี้อ่ะตัวมันควบคุมยังไงเปิดปิดว่าเป็นแดงเขียวน้ำเงินนี่
อาสาธิตสิลูก
อัตโนมัติ
มันแดงหมดเลยอ่ะ
โอ้มันจะปรับไปแต่ละทีค่ะ
โอ้ โอเค
คล้ายๆกัน
เหมือนกันเหรอคะ
แต่คนละกลุ่ม
อ๋อ โอเค ถ้าเหมือนกันเอาแล้วอันนี้ไฟแดงไฟเขียวมันก็น้อยแท้มัน สีเดียวเห็นหรอ
อันนั้นแยกแค่2 วันอาทิตย์ละ2 วัน
โอเคโอเค ไปตั้งอยู่แยกแถวบ้านนะลูก
โปรแกรมเขียนโค้ด
ใช่ไหม
สิมากก็ต้อง
เอา
ก่อน
ไฟแดง
สับคิ้วครับมาสับคิ้วครับ
ว่าให้ต่ำกันแม่เถอะ
ปล่อยต่ำกัน
น้ำเปล่า
ทำอะไรเอ่ย
ถ้าสมมุติว่าความดินในดินมีความชื้นมันก็จะตัดไปแต่ถ้าเกิดดินมันแห้งปุ๊บนี่เซ็นเซอร์ก็จะทำงานก็ลดน้ำนะครับใช่ไหมแล้วมาต่อใช่ไหม
เด็กก็มาประกอบแล้วก็
เขียนโค้ด
แค่เขียนโค้ด
ใครเป็นคนเขียนโค้ด
ยกมือ
อ๋ออยู่กลุ่มนี้เหรอ
เรียนอยู่ครับเรียนอยู่
ติดหลายวิชาไหม
โอเคลูก
ไม่ครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว
มาลง summer เด้อนะครับ
หาผ่ามาถูเด้อโอเคแล้วล่ะ
สุดยอดแล้ว
โดยระบบโดยวิธี
เด็กทวิศึกษาทดลองครับ คนนี้ล่ะโอ้นี่ ทำเองไหมเนี่ย
นี่มันต้องได้แล้ว
เจลหมด
โอ้ยสิหมดอยู่ได้เลยเนี่ย
อ้าวพวกนี้ลองเป็นห่วงก็คือว่าต้องทำ
จะให้ฆ่าเชื้อนิดนึงนะครับ แหมเป็นฆ่าเชื้อ ที่อุโมงค์นิดเดียว
เด็กเยอะเลยนะ
หมายถึงว่าถ้าเราเดินผ่านเซ็นเซอร์ อ๋อ โอเค อ๋อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
มันจะหมดตอนที่กรรมการมาทุกครั้งนะ
โอเคเยอะนี่โอเค
โอเคครับโอเคครับ ขอบคุณครับท่านรอง
เสียงมันจะเข้ากล้องไหม
แล้วก็ เข้าไปแล้ว
นี่
เครื่องดักยุงครับแล้วก็ ตรงส่วนนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่สารล่อยุงครับ
ต้องใส่สารด้วย
ครับ สำหรับเครื่องดักยุงเนี่ยจะ ในการล่อยุงครับแล้วก็จะเป็นสารละลายแสดงคุณภาพของเครื่องดักยุงครับ ก็จากตารางจะเห็นว่าคุณภาพเฉลี่ยอยู่ที่ 4.02 ครับซึ่ง
ยุงมันเฉลี่ยเป็น จุดได้ไหม
ครับต่อไปก็จะเป็นกลางคืนเนี่ยดักได้ 8.33 ตัวครับ ก็ทดลองหาประสิทธิภาพนะครับพบว่า
ตัวนี้ล่ะ
สั่งงานด้วยเสียงครับ
ฮะ นี่จุดที่น่าสนใจตอนสั่งสั่งไม่ได้ปิดเนี่ยทำไมปิด
สั่งเปิดได้ครับแต่สั่ง
มาลองอย่าปิดตัวเทยังไง สั่งเปิดได้แต่ลองปิด
สั่งเปิดได้
โอเคไม่เป็นไรปิดเลยโอเคเดี๋ยวพยายามนิดเดียวที่รักษาการก็มาดูด้วยนะครับเราก็จะหาวิธีการที่จะ พัฒนาแผนกให้ท่านโดยประหยัดนี่แหละพยายามที่จะทำให้ห้องนี้นี่เป็น Smart Electrical Room เป็น wallpaper ได้ไหมสมมตินะให้มันดูแบบ fresh
ระดับปวส2นะคะตอนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เขาได้คิดค้น ของปวส2มีอะไรคะ ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สุดของเขาขออนุญาตเรียนเชิญ
ค่ะและนายเศรษฐวุฒิจ่ายเขียว วุฒิบุญชัยแสนค่ะ ปัจจุบันในคนยุคอาหารเช้า แบบอาหารจานเดียว
การทำหมูทอดกรอบสมุนไพร 2 เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่หมูทอดกรอบสมุนไพร ขั้นตอนที่1นะครับนำหมูที่ซื้อมานะครับไปล้างน้ำ เอาไปต้มน้ำในน้ำร้อนครับเอามาพักไว้แล้วต่อจากนั้นแล้วก็มาจิ้มนะครับ หลังจากจิ้มเสร็จแล้วแล้วก็มาทาเกลือเสร็จแล้วก็นำด้านหนังนะครับเอามาเช็ด ยังครับ ไม่
ก็เลยอยากจะถามว่า ถ้าจบแล้วเนี่ย ความตั้งใจ
นะครับก็คือสีแดงนะครับซึ่งเวลาเราอบประชากรจำนวนบุคลากรนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดในวิทยาลัยสารพัดช่างจำนวน 1,200 คนครับแล้วตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2565 ครับ นะครับการเก็บข้อมูลด้วยตนเองระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึง 4 มีนาคม 2565 แบบสอบถามจำนวน53 ฉบับนะครับให้กับกลุ่มตัวอย่าง ต่อไปครับการดำเนินการคัดเลือกเฉพาะแบบสอบถาม กลุ่มตัวอย่าง ผู้บริหารครับจำนวน 53 ใบครับ โอเคครับต่อไปนี่คือการใช้สถิติขีดโทนครับ นี่จะเป็นคำถามในแบบสอบถามนะครับที่เราคิดมาตราออกมาแล้วนะครับ กลับไปที่สไลด์ใหม่ครับ ฟ้านะครับความพึงพอใจของผู้บริโภคขนมคุกกี้ทรีโทนนะครับ
อันที่สอง บรรยากาศวันนี้นี่นะครับบรรยากาศสิ่งที่มันดีๆงามๆพวกนี้เนี่ยลองไปกดเพจถูกใจแล้วของแผนกการโรงแรม เพราะฉะนั้นท่านให้ท่านไป up ขึ้นไปแอดมินนี่ up เรื่อยๆอย่าไป up วันเดียวค่อยๆทยอย up ทีละวันนี้ภาพนี้ภาพนี้